เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะคะ ดูซิว่ามันจะเห็นอะไรไหม เพราะว่า ด้านในที่เขาปิดไฟนะคะ แต่ว่าเปิดไว้ลางๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือด้านนี้ โอ่อ่ามากนะคะ เราเราเข้ามาจากประตูด้านนี้ นะคะ นี่คือมองมองมาจากข้าง ข้างบนนี้นะคะ โอเค ไปกันนะคะด้านใน ไปกันเลยค่ะ เลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ ด้านในนี่คือด้านในกว้างแล้วก็ค่ะ กว้างมากค่ะ แล้วก็เสียงจะก้อง นี่ค่ะ มาถึงแล้วองค์พระใหญ่นะคะ จะเป็นด้านในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านที่เราเดินมา ด้านโน้นนะคะ สวยงามมากค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินชมรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางออกอีกทางนึง นี่ก็จะเป็นประตูทางออกอีกทางนึง แต่ว่าตอนนี้เขาล็อกไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของ ที่นี่ นี่ค่ะ ชมนะคะ